โหลโหลกับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวตัวละครครับสำหรับเกม Four Gods อีกไม่กี่วันนะครับผมเราก็จะได้เล่นเกมที่ บอกได้เลยว่า Free PK เต็มๆนะครับผม <laughs> ซึ่งอย่างน้อยๆนะครับการทำคลิปรีวิวตัวละครเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราต้องได้ทำการปกป้องตัวเองนะครับจากคนที่จะมา PK และทำให้แร่เราตกนั่นเองและเราก็จะไป PK คนอื่นด้วยครับเพื่อที่จะแย่งแร่นั่นเองครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในคลิปนี้นะครับผมจะทำทีละตัวไปเลยนะตามคอนเทนต์นะครับเพราะว่าถ้าทำหมดทั้งตัวนี่สงสัยคลิปน่าจะยาวครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวแรกครับผมใครชอบหรือไงอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปของผมด้วยครับผมเรามาเริ่มแรกครับสำหรับตัวแรกเนี่ย Azure Dragon ครับจากเผ่ามังกรฟ้านั่นเองเจ้าตัวนี้ครับพลังโจมตีจะเน้นไปทางในส่วนของ Attack นะครับถ้าจะอัพนะให้อัพ Attack และก็ค่าความเสียหายในการโจมตีครับและก็โยงมาที่เจ้าตัว HP ด้วยครับผมที่จะควบคู่กันไปในการอัพค่า status ในของตัวละครนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลครับของเจ้าตัวนักดาบ Azure Dragon ครับผมสกิลแรกเนี่ยเป็นการพุ่งเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องครับนี่ ผมว่า damage มันค่อนข้างแรงนะเจ้าตัวนี้โอ้โห5ฮิตด้วยนะครับในการโจมตีและสกิล2ครับก็คือการเพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับตัวเองและก็เพื่อนๆด้วยครับน่าจะมีประโยชน์มากนะสกิลนี้ก็น่าจะเป็นสกิลเปิดละครับผมพอมาตัวสกิล3ครับก็คือการโจมตีเป้าหมายเดียวครับและแทงศัตรูไปหลายๆครั้งนี้และก็สร้างค่าความเสียหายในสกิลสุดท้ายครับผมโอ้โหก็6ฮิตเลยนะเมื่อกี้ พอมาสกิลที่4ครับก็คือการสร้างพายุหมุนหลายๆลูกครับและทำให้ศัตรูล้มด้วยนี่สกิลนี้แหละผมมองว่าผมชอบครับผมถ้าเราทำให้ศัตรูล้มเนี่ยมันน่าจะมีอุปกรณ์บางอย่างหรือค่า stat บางอย่างครับที่จะไปเพิ่มค่าของการทำให้ศัตรูนั้นล้มนะครับและจะทำให้เรา PK ศัตรูนั้นได้ง่ายมากขึ้นครับทีนี้เรามาดูสกิลที่5ครับเป็นการหมุนดาบใส่ศัตรูนะครับและเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงต่อมาครับเรามาดู passive นะครับที่มันจะเป็นตัวเสริมให้กับสกิลต่างๆนะครับผมนี่นะมันเป็นการ present นะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นสกิล buff นะครับเพื่อเพิ่มเนี่ยใช่ตัวเจ้าตัวสกิลตัวนี้นะครับที่มันจะเพิ่มให้เกิดค่าความรุนแรงให้ด้วยนะครับรุนแรงมากนะถ้าเราไปเพิ่มค่าความเสียหายกับ Attack นะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็น buff นะครับ ฟันพื้นเข้าไปดีแตกนะครับผมลาวากระจาย นี่น่าจะเป็น buff ให้กับสกิลหมุนนะครับสกิลหมุนมันก็จะแรงขึ้นนะผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ซึ่งสกิลหลักๆมันก็มีเหมือนช่วงต้นที่ผมเคยพูดให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ในส่วนสกิลของเจ้าตัวพวกนี้ก็คือมันน่าจะเป็นสกิลของ passive ที่จะมาเสริมให้สกิลหลักมันมีความรุนแรงมากขึ้นครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบนักดาบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ สำหรับฮีโร่ต่อไปนะครับที่ผมจะทำเดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับ ผมจะทำเป็นคลิปแบบนี้นะครับ สั้นๆ เพื่อที่จะให้มันกระชับนะครับ โอเค กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม